สองผัวเมียไปร่วมงานศพกำลังจะกลับบ้านถูกยิงซะอย่างนั้นน่ะมิ้นคุณผู้ชมฮะ
เออ
ถูกสาดกระสุนใส่ครับไปดูนาทีเกิดเหตุกันหน่อยครับ นาทีที่เสียงปืนดังขึ้นนะฮะอยู่ริมถนนคีรีรัตน์วิภาวดีใกล้หน้าวัดนิลารามครับที่อำเภอคีรีรัตน์นิคมที่สุราษฎร์ธานี 3 ทุ่ม 27 นาทีตามเวลาที่เห็นหน้าจอนะครับ วงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งครับจับภาพเอาไว้ได้ หลังจากที่เสียงปืนดังขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจสภ.คีรีรัตน์นิคมลงพื้นที่ตรวจสอบเจอเก๋งสีขาวจอดอยู่ด้านหน้ารถมีรอยกระสุน7รูฝากระโปรงรถอีก1จุดมีคนเจ็บ1คนนะฮะ ลุงสมวงอายุ61ชาวบ้านอำเภอพนมที่สุราษฎร์ธานีกระสุนเฉี่ยวคอครับเมียที่นั่งมาด้วยโชคดีฮะไม่ได้รับบาดเจ็บ ลุงบอกว่าขับรถมาจากงานศพที่วัดเตรียมกลับบ้านที่อำเภอพนมจู่ๆมีเสียงปืนและกระสุนปริศนามาโดนกระจกรถเนี่ยตกใจมากเลยเร่งขับรถไปขอความช่วยเหลือชาวบ้านไม่รู้ใครเป็นคนยิงฮะลุงก็ยังงงอยู่ พี่ก้างพัชรวรินทร์นักข่าวของเราลงพื้นที่ได้วงจรปิดจากหน้าวัดนิลารามตอน 3 ทุ่ม 14 นาทีรถเก๋งของลุงสมวงครับขับเลี้ยวซ้ายออกมาจากประตูวัด หลังจากนั้นพบว่ามีรถต้องสงสัยเป็น SUV ขับตามออกมา แล้วก็มีวงจรปิดมุมหน้าปั๊มจะเห็นมอเตอร์ไซค์ขี่นำหน้าไป2คัน หลังจากนั้นครับรถเก๋งขาวของลุงสมวงขับผ่านไปโดยที่มี SUV คันเดียวกันกับที่ขับออกมาจากวัดเนี่ยขับตามมาแล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงปืนดังขึ้น แต่ว่ายังเป็นรถต้องสงสัยอยู่นะคุณผู้ชมครับ มอเตอร์ไซค์ที่ขับนำไป SUV ที่ขับตามมาเดี๋ยวตำรวจคงต้องไปตรวจสอบเพื่อความบริสุทธิ์ใจของทุกฝ่ายและเพื่อความชัดเจนและความโปร่งใส วงจรปิดในร้านมินิมาร์ทใกล้จุดเกิดเหตุบันทึกเสียงปืนแต่ว่าดังเบาๆนะฮะและจุดดังกล่าวห่างจากวัดออกไปประมาณสักเกือบครึ่งกิโล กล้องตัวนี้ เป็นนาทีหลังเกิดเหตุ 3 ทุ่ม 38 นาทีจะมีกระบะสีบอลเปิดไฟฉุกเฉินเข้ามาครับจากนั้นเก๋งขาวนายสมวงขับมาขอความช่วยเหลือนี่ฮะกระบะสีบอลเนี่ยกระบะสีบอลขับมาเปิดไฟฉุกเฉินเสร็จปั๊บรถสีขาวขับตามมาของคนเจ็บ และทั้งสองคันก็ขับตามกันไปที่โรงพยาบาล ทีมข่าวพยายามติดต่อหาคนเจ็บและครอบครัวนะครับจนถึงตอนนี้ทั้งหมดยังไม่รับสาย ถามตำรวจโรงพักคีรีรัตน์นิคมทราบว่าคนเจ็บได้แจ้งความแล้วครับอยู่ระหว่างขยายผลตามหาตัวคนก่อเหตุ ส่วนเก๋งคนเจ็บจอดอยู่ที่โรงพัก และทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปยังจุดที่นายสมวงขับเข้าไปขอความช่วยเหลือ สอบถามตาเออายุ 86 ปีฮะ
ว่าตรงไหน
ตาเอนี่เป็นนามสมมุตินะครับ บอกว่าประมาณ3 ทุ่มกว่าๆคืนที่ผ่านมามีผู้หญิงมาเคาะประตูไม้หน้าบ้านลุงแล้วเคาะเสียงดังมากคล้ายกับต้องการความช่วยเหลือตะโกนถามว่า บอกทางไปโรงพยาบาลทีมีคนถูกยิง ตอนนั้นตาเอเนี่ยจะไม่เปิดประตูให้แต่พอได้ยินเสียงผู้หญิงก็คิดว่าเอ้ยเขาคงเดือดร้อนจริงๆแหละเพราะตอนแรกก็กลัวไงเปิดประตูออกไปและชี้ทางบอกโรงพยาบาลต้องไปอีกเส้นหนึ่งแล้วอีกฝ่ายก็โทรศัพท์หาญาติที่เป็นกำนันขอความช่วยเหลือครับ ก็จะไปสอดคล้องกับวงจรปิดที่เห็นนายสมวงเนี่ยขับรถไปยังหน้าบ้านหลังหนึ่งเพื่อจะไปหาญาติฮะ
อยู่ขนาดนั้นแหละนี่ยังไม่ ถ้านี่บอกว่าคนทุบยิง
มีคนถูกยิง
ใช่
อ๋อ มีคนถูกยิง
ใช่
แต่ตอนนั้นคุณลุงไม่ได้ถามแล้วอู้เจ็บมากเจ็บน้อยอะไรไม่ได้ถาม
ไม่ได้ทำเลย พอนี้บอกทางให้ไอ้รับที่กระทบรับเพราะไอ้ผู้กำนันมาโทรรับอยู่
อ๋อ แสดงว่าระหว่างนั้นเขาก็โทรประสานญาติเขาด้วย
จากการสำรวจพื้นที่เกิดเหตุนะฮะพบว่าเป็นสวนปาล์มทั้งสองข้างทาง มีโอกาสว่าคนร้ายอาจจะมาดักซุ่มยิงหรือเปล่าและอาศัยความชำนิชำนาญหลบหนีไป ไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านของลุงสมวงครับที่อำเภอพนมก็ไปเจอกับลูกสะใภ้ของคนเจ็บสมมุติชื่อนางสาวบีนะฮะบอกว่า ทราบข่าวว่าลุงสมวงเขาถูกยิงจากลูกชายเพราะว่าลูกชายโทรไปหาย่าแล้วย่าก็บอกว่าปู่ถูกยิงคือคนใต้เขาเรียกว่าพ่อปู่นะพ่อปู่คือพ่อผัวล่าสุดปลอดภัยแล้วแต่ยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุเลยว่าทำไมพ่อปู่ถึงถูกยิงเพราะว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใคร มีข่าวลือครับข่าวลือว่าปมเหตุอาจจะเกิดจากความขัดแย้งเรื่องที่ดินกับคนใกล้ชิดหรือเปล่าเราลองถามเรื่องนี้กับ เนี่ยฮะลูกสะใภ้ของคนเจ็บเธอบอกว่าไม่รู้เรื่องครับ
แกก็อยู่ของแกนี่ทำงานในสวนแต่เนี้ยไม่
ไม่มี อืมทำสวนเหรอคะ
ป้าเนี่ยสวนปาล์มของแกเนี่ย
สวนปาล์มสวนอะไรทีนี้มันอย่างนี้น้องจะถามนิดนึงเพราะว่ามันมีกระแสข่าวออกมาว่ามันมีความขัดแย้งเรื่องที่ดินอะไรอย่างเงี้ยมันจริงไหมจ๊ะ
ไม่มีนะแกนี่มาอยู่ไม่มีนะ
อืม
ไม่เห็นแกที่มีเรื่องกับใครนะแกอยู่ของแกเนี่ย
นี่คือในมุมของลูกสะใภ้ของคนเจ็บนะฮะก็บอกเอาไว้แบบนี้นะครับ ในขณะที่เมียของคนเจ็บนั้นบอกว่าตอนนี้ ลุงสมวงเขาปลอดภัยแล้ว แล้วคนร้ายเนี่ยเห็นว่าซุ่มอยู่ในสวนปาล์มฝั่งซ้ายมือแต่มองเห็นไม่ชัดไม่รู้เป็นใครก็สอดคล้องกับวิถีกระสุนครับที่จะเห็นรอยแฉลบจากฝากระโปรงฝั่งซ้ายจำได้ใช่ไหมฮะว่าที่บอกว่าฝากระโปรงมันมีรอยกระสุนด้วยอ่ะ มันมีรอยแฉลบจากฝากระโปรงฝั่งซ้ายแล้วกระจายมาเจาะที่กระจกจนมีเศษกระสุนเข้าไปเฉี่ยวที่คอด้านซ้ายของลุงสมวงคนขับโชคดีไม่ถึงจุดตายนะฮะ ตอนนั้นลุงเองรีบขับรถหนีไปยังจุดปลอดภัยปมเหตุเมียลุงบอกก็ยังไม่รู้ป้าก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตำรวจรอสอบปากคำคนเจ็บและพยานนะครับเพื่อเร่งตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบนะฮะ